สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ รายวิชาระบบปฏิบัติการเบื้องต้น วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ดิฉัน นางสาวกัลยาสุบรรทม กำลังศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด
และดิฉัน นางสาวเกษราภรณ์ จันทร์คำ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัย